สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงจ้อนทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงจ้อนได้ หัวหมู แล้วก็หูด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพี่เขาฝากมานะครับ มีไก่แล้วก็มีหัวหมูนะครับ โอ้เยอะแยะเลย วันนี้ กับแกล้มอย่างดีครับ พี่น้อง <laughs> ครับผม วันนี้ลุงจ้อนก็จะมานำเสนอ ลวกจิ้มหัวหมูแล้วกันเนาะเนี่ยพี่เขามีน้ำจิ้มมาให้สองถุงด้วย หัวหมูแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเป็น ช่วงลิ้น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 ด้วยนะครับอืม อ่ะ เอฟ ซี ลุงจ้อนเป็นยังไงบ้างวันนี้วันนี้วันเสาร์ครับวันหลายๆท่านอาจจะหยุดนะ วันนี้เราก็ลุงจ้อนมีกับแกล้มแล้วครับวันนี้ <laughs> ครับผม ติดตามรับชมกันได้เลยเราก็จะ หั่นหัวหมูแล้วก็ลวกใหม่นะครับเพื่อ เพื่อความเพื่อสุขภาพเพื่อความปลอดภัยในการรับประทานเนาะอ่ะ รับชมเลย โอ้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็โอเคแล้วครับ ครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวใส่จานให้ชมนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย ก็มีน้ำจิ้มนะครับ สีสันสวยงามครับ วันนี้ก็ ลุงจ้อนก็มีกับแกล้มแล้ว <laughs> ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับลุงจ้อนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ลุงจ้อนขออนุญาต หาน้ำเย็นๆนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคนครับผม